หวัดดี หมอดูไพ่ป๊อกนะ <laughs> หมอดูคู่หมอเดา ใคร จะใช้ก็ซื้อไพ่ใหม่มานะ เอาไว้ดูตัวเองได้ ดูแบบง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่ง อยากดูดวงนี่เปิดมาเลย นี่ไง10โชคลาภไม่คาดฝัน ถ้าคู่กับสีแดงนี่นะ แสดงว่าดีนะ วันนี้จะมาบอก ราหู ราหูลวงทรัพย์ ระยะนี้ราหูลวงทรัพย์อยู่ราศีพฤกษ์ คู่กับพระเกศ พระเกศจอมวุ่นวายดาวเทพ ดาวเทพเจ้า พบดาวดี ลุย พบดาวร้ายลุยเอาทั้งขึ้นทั้งล่อง แต่อยู่ถึง30 มีนาคม 65 นี้ก็จะไปละ จะไปล้วงทรัพย์หม้อเงินหม้อทองของ ยามตกฟากราศีมินเตรียมตัวไว้นะ ทำอะไร ให้คิดก่อนทำนะอย่าไปทำก่อนคิด ขอบคุณนะครับ